วันนี้แอริกามาร่วมพิสูจน์ประสิทธิภาพที่เหนือกว่าของ
ขึ้นมาไม่เงางามแล้วมันก็ฟูไม่ด้วยใช่ป่ะอ่ะ
Dove สูตรใหม่นะคะ
อันนี้คือผมเริ่มแห้งแล้ว
ชื่อว่า Dove Nutritive Solution ค่ะตอนนี้นะคะแอริกาอยู่ที่ฐานแรกนะคะ
ผมมันเริ่มแห้งแล้ว
มีชื่อว่า Why Dove ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันเลยนะคะว่าเขาจะอธิบายว่ายังไงบ้างว่าทำไมถึงต้อง Why Dove
ทีนี้เราเราเราทำเป็นโมเดลง่ายๆเขาบอกว่าเส้นผมภายนอกของเราเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมมันเหมือนเกล็ดปลาเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า cuticle cuticle ก็คือว่า เกล็ดผมที่ป้องกันผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผมใหม่ๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันจะมีเกล็ดผมอย่างสมบูรณ์เลยและเกล็ดผมเนี้ยมันจะป้องกันการสูญเสียของน้ำการสูญเสียของไขมันอะไรต่างๆเวลาเขาจะเอาสีออกเนี่ยเขาต้องเปิดเกล็ดผมขึ้นมา แล้วเพื่อจะเอาเปอร์ออกไซด์เนี่ยดึงในตัวเมลานินออกมาแล้วโดยเฉพาะคนที่กัดสีผมอ่ะมันต้องเอานี้ออกมา ฉะนั้นการทำแบบนี้เป็นการทำร้ายที่รุนแรงเกล็ดผมอาจจะถูกทำลายเพราะถ้าเกล็ดผมหลุดออกไปแล้ว มันไม่งอกขึ้นมาเหมือนหางจิ้งจกนะ มันหายไปเลย
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันตรงนี้ก็สูญเสียไปเรื่อยๆ
้
จนกระทั่งแบบคือทุกครั้งที่คุณสระถ้าคุณไม่บำรุงใช่ป่ะคุณจะเกิดปัญหาผมแห้งผมฟูในที่สุดใช่ไหมนี้โดฟเรามีเทคโนโลยีพิเศษที่เขาเรียกว่า Keratin Repair Active มันทำยังไงยังไงพอเรารู้ว่าเฮ้ย มันมีการเสียตรงนี้ใช่ไหม เรามีโมเลกุลอันนึงเนี่ยที่เข้าไปยึดไฟเบอร์ตรงนี้ ให้กลับมาสภาพเดิม เพราะฉะนั้นนอกจากว่าเราป้องกันความร้อนแล้วเราสามารถที่จะเพาะ รักษาบอลตรงนี้ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมคือบอลที่เราสูญเสียไป ทำให้คุณภาพของเส้นผมเนี่ยกลับมาแข็งแรง นะครับ
มาขอลองจับผมดูหน่อยนะคะ นี้เนาะเป็นตัวอย่างของผมแบบ ผมเสีย ซึ่งผมเสียอันนี้ยังดีกว่าผมแอริกะตอนนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผมแห้ง มันจะมีความแบบ ความฟูยังมีผมปกติอีกอันนี้ เป็นสีดำไม่ฟูเท่ากับพวกทำสี แต่พอเราได้มาดูอันที่เป็น ผมที่ใช้โดฟ ดูมีความพริ้วมาก ขอเอามาติดผมตัวเองได้ไหมคะ อันเนี้ยอีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันนึงมันใช่สีเดียวกันแต่อีกอันนึงมันมีความฟูอะ ตอนนี้นะคะแอริกาย้ายฐานมาอีกฐานหนึ่งนะคะ เป็นฐานที่จะให้ทำของที่ระลึกนะคะ เป็นการจัดดอกไม้ในโหลแก้ว
ซึ่งด่านนี้ก็เปรียบเส้นผมของคนเราเหมือนกับดอกไม้นะคะ ผมที่ไม่ได้รับการปกป้องจากความร้อนเนี่ยก็จะแห้งบางแล้วก็ขาดง่ายดูไม่มีชีวิตชีวา ซึ่งคล้ายกับดอกไม้แห้งในขวดแก้วนี้เลยนะคะ
ด่านนี้นะคะแอริกาก็จะได้ทดสอบค่ะกลีบกุหลาบสองกลีบนะคะ กลีบหนึ่งเนี่ยจะทา Dove Nutritive Solution กับอีกกลีบหนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ทา แล้วมาดูกันนะคะว่ากลีบที่ทากับไม่ได้ทาจะออกมาแตกต่างกันขนาดไหนค่ะ แล้วเดี๋ยวจับเวลาหนึ่งนาทีนะคะแล้วมาดูกัน ว้ายตื่นเต้นโอ้ นี่อันนี้คือ อันที่ไม่ได้ทา กับอีกอันนึงเป็นของโดฟคือ ของโดฟยังกลีบดูโอเคอยู่เลยอีกอันนึงคือไหม้ไปแล้ว ก็แสดงว่านี่คงเห็นกันแล้วนะคะ ชัดเจนเลยว่าเจ้าโดฟสูตรใหม่ตัวนี้นะคะ Nutritive Solution ตัวนี้เนี่ยจะสามารถปกป้องเส้นผมของเราจากความร้อนได้ดีขนาดค่ะ และตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงได้ทราบกันแล้วนะคะว่าในโดฟสูตรใหม่นะคะ Dove Nutritive Solution นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีเฉพาะนะคะ Fiber Active ค่ะ มีแค่เฉพาะของโดฟเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผมเสียจากภายในเลยนะคะ ซึ่งโดฟตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยปรับโครงสร้างของผมให้กลับมาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทนต่อความร้อนด้วยและก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ของแอริกะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องแอริกะด้วยนะคะ